ปากยังมากินเข่าอยู่เด้
อืม
ปากกินเข่าอยู่เด้ เลือดมันออกแล้วมันจะกินเข่าไปแซ่บนะ
<laughs> ตีปากกัน <laughs> สร้างเอ้ยเนาะ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ลูกปืน
ลูกปืน
ลูกปืนกากบาท
โอ้ลูกปืนกากบาท บาท
เอาตัวนี้ก่อน
เปลี่ยนเอง
ตัวนี้กี่แม่ ตัวนี้กัน
หมดแล้ว
ฮะบอกว่าพอเขย่าได้อยู่เด้
อืม
ไม่ได้หรอ ฮะพอคุเรคุเรแล้ว
โอ้คุเล่คุเล่ ฮัลโหล เสร็จวันนี้ใช่ไหมเนี่ย ว่า อย่าว่าแบบนั้น
ทีนี้น้ำ
สั้นเนาะแล่นบ่ได้
อืม
มันขี้เขาละ
บ่เอาละ
อืม
พอคือเก่าอ่ะ
พอย้อนละ
มาเด้อใครสนใจ ใครสนใจจะซ่อมรถมาแล้วช่างมืออาชีพ
อืม
สั่งต่อ
ผู้ทำงานสี่สิบปี
เออ อายุงาน
อืมนั่นละ
โอ
แต่อายุยังไม่ถึงเลย
้
ทำใส่ในท้องเลย
<laughs> ช่างมืออาชีพ ช่างมืออาชีพ
ต้องออกวะ
มาเลย
เอาข้างไหนครับ
มันต้องเอาตัวนั้นออกก่อนได้ป่ะเนี่ย
ทำหมดทุกอย่าง
เอาตัวตัวข้อมูลออกก่อน
ผ่าเครื่อง ทำทุกอย่างช่วงล่าง
เอานี่ได้ปะเอาหน่อย ช่วงกลางก็ได้นะ เอาช่วงล่างก็ได้ช่วงกลางก็ได้
อืม
อืม ช่วงไหนก็ใส่ไป
นี่นะ
อืม แล้วเปลี่ยนแล้วมันก็หายเหรอมันสั่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่
ดิตัวนี้เหลือตัวปัญหา
เอาลูกปืนมันออกมาแล้ว
นี่โอ้ บอก
อืม
โอ้งูตั้งนานเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ดูบอกว่า
เส้น เส้นผมบางภูเขา
โอ้ยี่สิบปี
อืม
เสีย
เออ ช่างยี่สิบปีวะซัน
อืม
นั่น โอ้ โอ้
เราทำไมไม่ออกล่ะเออ
อืม
แต่ที่นี่ออกง่ายเป็นยัง
อืม
อ๋อวันนี้ ตอนนั้นออกน้ำ
เออ
อืม
นุ่มเหนียวนะ
อืม
หัวขาดไป
นั่นแหละ
เออ
ต่อไป ออกได้ละ เรียบร้อย
ซื้ออะไรอะไรลมลงรั่วบอกเก็บแล้ว
ถอดก่อน
อืม อันนั้นก็ลมรั่ว
นี่เนี่ยตัวเสีย
อืม อืม